คือใครเป็นแบบนี้บ้างคะอายุมากขึ้นนะคะ
พอ
ริ้วรอยความเหี่ยวย่นก็มาละยกมือขึ้นมาหยิบจับอะไรก็รู้สึกไม่มั่นใจเลย
จะ
นี่เราไปเจอวัสลีนสูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรที่โดนใจเรามากตามคำเคลมของเขานะ
เพราะ
เขาจะจัดการจุดดำแล้วก็ทำให้ผิวเรา firm กระชับ มีทั้งกลูตาโกที่ทำให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้นไฮยาลูรอนแล้วก็คอลลาเจนฟิลเลอร์ที่จะทำให้ผิวเราเต่งตึงแล้วก็กระชับขึ้น แต่ชอบที่สุดก็คือเขามีวัสลีนเจลลี่ที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนาน เพราะเราน่ะเป็นคนที่ผิวแห้งมาก ได้เวลาบอกลาผิวแก่แล้ว รีบจัดด่วนเลยนะคะ ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือค่ะ
ปัญหาใหญ่ของการมาทำงานเลยก็คือตอนเที่ยงจะกินข้าวกับอะไรดี แล้วที่หนักกว่านั้นเลยขี้เกียจออกไปซื้อจ้าไปซื้อข้าวเที่ยงทุกวันโดนแดดเยอะผิวก็คล้ำขึ้นมาก
แล้ว ออก
จนมีคนแนะนำให้มาลองใช้วัสลีนโปรเดอร์มาสูตร ห้าตอนแรกก็ลังเลทำไมราคามันแพงจัง
ตอน
แต่พอได้ลองใช้แล้วไม่แปลกใจเลย สูตรนี้เขามีส่วนผสมของ เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวคล้ำเสียผิวไม่แดดดูกระจ่างใสขึ้น รอยยุงกัดหรือรอยดำที่เกิดจากน้ำเหลืองไม่ดีก็จางลงผิวเนียนขึ้นมาก เคยลองใช้มาหลายตัวแต่พอได้มาใช้ตัวนี้เป็นโลชั่นผลัดเซลล์ผิวที่ love เลยใครผิวคล้ำผิวหยาบกร้านมีจุดด่างดำลองเอาตัวนี้ไปใช้ดูนะใช้อย่างต่อเนื่องผิวเนียนกระจ่างใสขึ้นจ้ะบอกเลยพิกัดน้องวัสลีนหาไม่ยากจิ้มตะกร้าส้มด้านล่างเลยจ้า
ใคร นะ
วันนี้เรามีวิตามินฟื้นฟูผมของโลแลนมาแนะนำค่ะ เขามีอยู่สองสูตร สีม่วงสำหรับผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนัก แล้วก็จะมีสีเขียวเหมาะสำหรับผมแห้งเสียแตกปลาย เขาจะเป็นเนื้อครีมไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่ทำให้ผมมันด้วย มีวิตามินอ
มี
ีช่วยลดการชี้ฟูและเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมนอกจากจะบำรุงผมแล้วยังช่วยป้องกันความร้อนให้กับเส้นผมได้ถึง
นอก
สองร้อยยี่สิบ องศาสาวๆที่หนีบผมไดผมเป็นประจำต้องไม่พลาดตัวนี้เลยค่ะ
ส
จิ้มตะกร้าส้มด้านล่างเลย
อย่า
ไอ โอ ยู Nutriwear Makeup Stay Lock Mist สเปรย์ล็อกเมคอัพช่วยล็อกเมคอัพให้ติดทนยาวนานด้วยส่วนผสมที่ก่อตัวเป็นฟิล์มบนผิว แล้วยังให้ความชุ่มชื้น ช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยล็อกเครื่องสำอางได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะ รีบมาจัดเลย
พ่อ หนูยืนรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันเลยอ่ะ พาหนูไปเล่นในเมืองได้ไหม เขาจัดงานด้วยนะ คนน่าจะเยอะคงสนุกน่าดู
จะไปได้ยังไงแม่เอากระบะไปทำงาน ในเมียงมันไกลมากเลยนะลูก
ฮะ
โบนัสมาเล่นน้ำอะไรตรงนี้ ไม่มีรถขับผ่านหรอกจ้าเขาไปเล่นในเมืองกันนู่น
หนูไม่มีรถไม่เอารถไปทำงาน
น่าสงสารจัง ไปพี่โย เราไปเล่นในเมืองกันดีกว่า อยากเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้ว
พี่จะไปในเมืองกันเหรอ หนูขอไปด้วยได้ไหม
วายไม่ได้หรอกจ้ะรถใครรถมันมีเงินจ่ายค่าน้ำมันช่วยมิล่ะจ้าก็ไม่มี
จ้า
ไปก่อนนะโบนะเดี๋ยวพวกฉันเล่นเพื่อบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายจ้า
บาย
นี่แน่นี่ เฮ้อทำไมสงกรานต์นี้มันน่าเบื่อจัง ดูหลานม่าอยู่หรอ โอ๊ยทำไมมันเศร้าจังอ่ะ หนูขอเปลี่ยนเรื่องนะ
ไม่ได้ ยายดูร้านมาจบก่อน แล้วป้าก็จะดูดวงใจเทวพรหมต่อ
ไม่ดูได้ก็ได้ หนูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ยายกับป้าก็ไม่ยอมปล่อยทีวีเลย
Netflix มันดูได้ตั้งหลายเรื่องไปะพ่อจะเปิดให้ดู โอ้ มีตั้งหลายเรื่อง ดูเรื่องไหนดี
หนูขอดูมาตาลดากร
งั้นรอบหน้า พ่อขอเรียกนะ หนังสนุกเยอะเลย
จบแล้ว
เออแม่มาดูดวงใจเทวพรหมต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปตลาดกลับมาก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูกันทีเดียว
มันขาดตอนแม่
เดี๋ยวไม่กินข้าวกันเรื่องไงน่ะ
เดี๋ยวบอกให้นิวอะซื้อเข้ามา เรามาดู Netflix ไทยกันฉ่ำๆดีกว่า
อะไรน่ะ สงกรานต์นี้ไทยฉ่ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนหนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อยเออแม่ชอบพี่ต่อแม่อยากดูพี่ต่อ เปิดเปิดเปิด
โอ้โห ทำไมวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
พระเอกเปิดตัวอย่างหล่อ
พรุ่งนี้แม่หยุดงานนะ จะพาไปเล่นสงกรานต์ในเมือง มีใครจะไปบ้าง
ไม่ไป
เอ้า จะพาไปเล่นน้ำให้ฉ่ำเลยนะ
อยู่บ้านก็ฉ่ำกับหนังไทยได้แล้ว
ใช่ จะออกไปฉ่ำที่อื่นทำไม Netflix ไทยฉ่ำเย้
ชมพู่เมื่อวานนี้เงินหายไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะ
หรอคะ
เอาเงินมาใส่คืนให้มันครบนะ เพราะว่าเมื่อวานหนูเป็นคนยืมเครื่องหนูต้องรับผิดชอบ
ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด ร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
อุ๊ยพี่มี ร้อยยี่สิบ ลดให้ได้ไหมคะ ขาด สิบเก้า บาทเอง
เออ ก็ได้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะ คิดตังจากคนสวย
ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ตัวเองพี่มีอยู่ สามร้อย เองลดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเงินไม่ครบหนูต้องรับผิดชอบ
นะตัวเองพี่เพิ่งไปหาหมอมา ตังค์ไม่เหลือเลยเหลือแค่นี้เอง
อืม
สงสารพี่เถอะ พี่มาซื้อออกจะบ่อยนะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ชมพู่เงินหายอีกแล้ว
เออ
ทำไมหนูมาคิดเงินทีไรเงินมันหายตลอดเลย เป็นอะไรนับเงินไม่ครบเหรอ
พอดีว่าหนูลดให้ลูกค้านะคะ
แล้วลดทำไม
ลูกค้าขอลดค่ะ หนูสงสารเขาหนูก็เลยลดให้
ฮะ
เดี๋ยวหนูเอาเงินหนูมารับผิดชอบเองค่ะ คิดตังค่ะ
ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
แป๊บนึงนะคะลืมน้ำยาอาบน้ำกับทิทเมนต์
คิดตังค่ะ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ลูกค้าคะ อันนี้คิดเงินเลยไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
รวมเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ
อุ๊ย งบเหลืออยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คิดให้พี่ก่อนได้ไหม
เออได้ค่ะ เดี๋ยวหนูคิดให้ก่อนค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โทษทีนะคะ
อ๋อ คิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คิดเลยค่ะ
พี่คะ งั้นหนูขอคิดให้น้องเขาก่อนนะคะ พอดีหน้าจอมันยังค้างบิลนี้อยู่อะค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มะเหมี่ยวพี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะ
โห
เดือนนี้ได้พิเศษเพิ่มเหรอคะเจ๊
ใช่จ้ะเจ๊เห็นพวกเราสองคนทำงานเหนื่อยกันน่ะ
ค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะ
พี่พรอาทิตย์นี้ล้างห้องน้ำแล้วยังคะ
ค่ะค่ะค่ะ ร้อนก็ร้อนเดี๋ยวต้องรีบไปทำบัญชีอีกเดี๋ยวลูกค้าเขาสั่งของเยอะแยะต้องรีบไปส่งของอีก
แนะนำน้ำตบฮาดาดาโบะค่ะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าชุ่มชื้น
อ๋ออันนี้เหรอคะ
มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เสร็จแล้วไปเช็ดกระจกหน่อยนะเปื้อนมากเลยมะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เช็ดกระจกเสร็จอย่าลืมมากวาดพื้นนะพื้นเลอะมากเลย
พี่พรทำอะไรหรอ
ซ่อมพัดลมให้เจ๊น่ะมันเสียไม่รู้เป็นอะไร
แล้วทำไมเจ๊ไม่เอาไปร้านซ่อมล่ะ
เธอก็น่าจะรู้พนักงานที่นี่ต้องทำได้ทุกอย่าง
แบบนี้ไม่ได้ละ
เจ๊คะ
ทำไมเจ๊ถึงไม่รับคนเพิ่ม
ทำไมล่ะพวกเราก็อยู่กันสองคนมาตั้งนานนี่
พี่ทำตำแหน่งบัญชี
หนูก็เป็นพนักงานแนะนำสินค้า
แต่ตอนนี้เราสองคนทำแทบจะทุกอย่างในร้าน
แบบนี้ไม่ไหวหรอกค่ะพวกหนูเหนื่อยนะคะเจ๊
ถ้าพวกเรายืนยันอย่างนั้นเจ๊ก็จะรับพนักงานเพิ่มละกัน
น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
เนาะ
ทุกคนมารับเงินเดือนจ้า
ค่ะ
ชมพู่
ขอบคุณค่ะ
พี่พีค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มะเหมี่ยวกับพี่พรจ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ทำไมได้แค่นี้
เดือนนี้ไม่ได้พิเศษเหรอเจ๊
ก็เจ๊รับพนักงานมาเพิ่มให้แล้วไงตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้ทำงานหนักต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเอง
เงินแล้วคิดผิดๆถูกๆอยู่เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงลูกค้า
แม่ต้องดูแลเงินถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
นิวจะเป็นคนดูแลเงินแทนแม่เอง
อะไรนะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวนิวจะดูแลเงินของคุณแม่ให้เป็นอย่างดี
พี่มิทีน
เฮ้ย
มะเหมี่ยวไงคะพี่จำไม่ได้หรอ
มะเหมี่ยวไหน
มะเหมี่ยวคนที่พี่ไปขอเบอร์ที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
ว่าไงนะ
ผมไม่รู้จักมะเหมี่ยวไหนผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ยังไงคะพี่ก็บอกอยู่ไงว่าพี่จะพาหนูไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่นอกใจหนูไปจีบยายนี่
ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไงคะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
โสดเหรอ
วันนี้หนูว่างแล้วไงไปกินข้าวกันนะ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 พี่ลืมแล้วเหรอพี่สัญญากับหนูอะ
อะไร
ก็พี่บอกว่าจะไปเลี้ยงข้าวหนูเองแค่นี้จำไม่ได้คนอะไรความจำ
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ฉันจะกลับไปอยู่บ้าน
นิวกลับมาก่อนมาคุยกับพี่ก่อนไปไหน
เออขอโทษนะคะหนูจำคนผิด
ฮะ
ห้ามบอกใครปิดปากให้เงียบ
ยายแก่
ปิดปากเธอให้เงียบนะอย่าให้ใครรู้เด็ดขาด
แม่
มิทีน
อย่าบอกนะว่าคือแผนของแม่
เออคือ
ผมไม่คิดเลยว่าแม่จะเป็นคนแบบนี้
ฟังแม่ก่อนมิทีนมันไม่ใช่อย่างที่ลูกคิดนะ
เป็นยังไงล่ะทีนี้พี่เห็นท่าแท้ของแม่พี่แล้วยัง
นิวอย่าไปจากผมนะ ผมไม่ผิด
ก็นางเนี่ยนะมันเป็นนางงูพิษ
หยุดใส่ร้ายนิวได้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ออกจากบ้านไปเลย
นี่แกไล่แม่เหรอ
หยุดเถียงกันได้แล้วแม่กับเมียคุณก็ไล่เหมือนกันนั่นแหละ ที่ลูกค้ามาโวยวายแม่คุณเมื่อวันก่อนมันก็เป็นแผนของเมียคุณนั่นแหละ
จริงเหรอนิว
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเมียแกเป็นนางงูพิษแกเชื่อแม่หรือยัง
ที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะฉันมีแม่ผัวอย่างเธอไงทั้งงกทั้งเขี้ยวฉันใช้เงินนิดๆหน่อยๆก็บ่น
ที่แม่เป็นแบบนี้เพราะว่าแม่มีแกแค่คนเดียวนะมิทีนแม่ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้มาล้างผลาญแกที่แม่ทำเพราะแม่หวังดีนะ
เคลียร์กันเอาเองครอบครัวคุณวุ่นวายจริงๆครอบครัวนี้ฉันไปแล้ว
พี่เลือกมาเลยพี่
แกต้องเลือกแม่นะมิทีนแกต้องเลือกแม่นะ
หนูสิ
เลือกแม่นะ
พี่จะเลือกใคร
เพราะผมใช่ไหมทุกคนต้องเป็นแบบนี้ถ้าอย่างนั้นผมจะเป็นคนไปเอง
พี่มิทีน
มิทีนเพราะแกนั่นแหละนางงูพิษ
พี่มิทีน
นิวเก็บของเสร็จแล้วไปก่อนนะแม่สวัสดีค่ะ
นิวข้างนอกน่ะฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะนะลูกเอาแมสไปใช้นะมีสีขาวกับสีดำ
นิวขอโทษนะแม่ที่นิวทำไม่ดีกับแม่ไว้เยอะ
มันผ่านไปแล้วก็ช่างมันเถอะลูกตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าการเอาชนะกันน่ะมันไม่มีผลดีเลยมีแต่ผลเสียแม่ถึงต้องเสียลูกชายไปไง
หนูขอโทษนะแม่
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะ
โชคดีนะลูกนะโชคดีนะ
แม่ค้าครับมีครีมอะไรลดขอบตาดำได้บ้างครับ
แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
ใช้หลายครั้งแล้วมันก็ยังลำอยู่ไหมคะ
งั้นลองตัวนี้ไหมคะ
อันนี้ผมก็ใช้แล้วมันยังดำอยู่
งั้นเอาเป็นตัวนี้ไหมคะตัวนี้เป็นเซรั่มใต้ตาค่ะ
เซรั่มใช้แล้วก็ยังไม่หายเลย
งั้นเอาเป็นมาร์คสูตรเข้มข้นของ Baby Bright ไปเลยไหมคะตาใสแล้วก็นุ่มเด้งด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็ใช้แล้วยังดำอยู่เลย
ปกติแล้วลูกค้านอนเพียงพอไหมคะ
ไม่ครับผมไม่นอนผมเป็นผู้ชายกลางคืน